สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเซลแทนออกง่ายได้ชัวร์ค่ะ วันนี้แทนพามาชมกับ Honda Freed เครื่องยนต์ 1.5 เกียร์ออโต้ รถปี 2010 รถบ้านเดิมๆ ไม่เคยติดตั้งแก๊สค่ะ สภาพสวยเลย เดี๋ยวเราพาไปรับชมพร้อมกันนะคะ ออปชั่นภายนอก คันนี้รถได้เป็นสีขาวมุกเดิมจากโรงงานกันเลยค่ะ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวสไตล์ Honda ไม่มีรอยแตกรอยร้าวคราบเหลืองไม่มีให้เห็นค่ะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วยค่ะคันนี้ มาในส่วนด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างสีเสมอกันทั่วตัวรถค่ะ ไม่มีรอยบุบ รอยสะเก็ด รอยกระแทกไม่มีแน่นอนค่ะ ทรวดทรงเส้นสายลายสปอร์ตสำหรับตัวล้อนะคะ ลงแม็กทองมาให้ 4 วง 4 เส้นพร้อมใช้งาน ตัวยางเป็นซีรีส์ 195/60 R15 ยางใหม่ปี 2023 ใช้งานกันไปยาวๆ 3-4 ปีเลยค่ะ ต่อกันที่โครงสร้างเสา B ในส่วนฝั่งคนขับนะคะ เสา B ในส่วนฝั่งคนขับมีสติกเกอร์บอกลงยางอยู่ครบ ไม่มีการสาดสีพ่นสีแน่นอน ยางขอบประตูไม่มีการเสื่อมสภาพแต่อย่างใดค่ะ รอยเม็ดอาร์คอยู่ในสภาพสมบูรณ์กลมเดิมจากโรงงาน หัวน็อตไม่เคยมีการแก้ไข ไม่มีการสาดสีพ่นซีลพ่นซอกแต่อย่างใดค่ะ ไฮไลท์คันนี้ค่ะ จะได้เป็นรุ่นตัว E ระบบไฟฟ้ารอบคัน กระจกไฟฟ้า 4 บานประตู กระจกมองข้าง ปรับควบคุมตรงนี้ค่ะ จะได้เป็นกระจกไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้า และในส่วนของประตูห้องโดยสาร สามารถควบคุมเปิดปิดได้จากตรงคนขับเลย ประตูบานสไลด์ไฟฟ้า ฟังก์ชันนี้ใช้งานได้ดีมากเลยค่ะคุณพี่คะ ในส่วนของพวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย power 3 ก้านจากทาง Honda สภาพดีเลยค่ะ พร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้ารับประกันรถไม่เคยชนมาแน่นอนค่ะ ส่วนของจอเป็นจอบิวใหม่เจ้าของเดิมติดมาให้แล้ว เป็นจอ Android เม็ดสีชัด สามารถทัชสกรีนเล่น FM AM MP3 Bluetooth เชื่อมต่อแบบไร้สาย AUX USB มีพอร์ตเสียบได้นะคะ แป้นเกียร์ดีไซน์น่ารักเป็นเกียร์ออโต้ค่ะ และในส่วนระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้เย็นทั่วคันแน่นอนค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างเป็นประตูไฟฟ้าลูกค้าสามารถควบคุมแผงวงจรด้านในหรือกดที่รีโมทได้ทั้งซ้ายทั้งขวาค่ะ มีรีโมทมาให้ด้วยนะคะ ในรุ่นนี้ ว้าวมากๆเลยค่ะ เบาะคันนี้ได้เป็นเบาะผ้าลายกราฟิกตรงรุ่นของ Honda Freed เลยค่ะ สำหรับด้านหลังดีไซน์คันนี้ไม่ใหญ่เทอะทะ ดีไซน์แบบนี้ไม่มีเอานะคะ และในส่วนของกระจกเป็นกระจกเดิมโรงงาน และเป็นกระจกไร้ฝ้าให้ด้วยค่ะ กระจกเดิมตรงรุ่น ตรงปีทุกบานนะคะ และมีเซ็นเซอร์กะระยะถอยมาให้ 2 ตำแหน่งค่ะ เดิมจากโรงงานมาให้ พร้อมใช้งานเลยค่ะ สำหรับตัวซีลซอกโครงสร้างด้านท้ายนะคะ และสำหรับซีลซอกโครงสร้างด้านท้ายรอยเม็ดอาร์คน็อตเดิมจากโรงงานค่ะ ภายในของคันนี้มีตัวหลังคาลักษณะเว้าโค้งขึ้นไปนะคะทำให้ภายในดูกว้างขวาง และเบาะแยกกันเป็นสองฝั่งดูพรีเมียมมากๆ โดยสารได้จริงค่ะคันนี้ เบาะตอนที่ 3 สามารถพับเก็บขึ้นไปได้ สามารถเก็บสัมภาระได้อีกเยอะเลยสายออกทริปเดินทางไกลสบายแน่นอนค่ะ อีกฝั่งกันบ้างค่ะ ด้านข้างไม่มีรอยบุบรอยสะเก็ดหินรอยกระแทกไม่มีแน่นอนค่ะ สีเรียบเนียนเสมอกันทั่วตัวรถ และอย่างที่พูดไปค่ะ ประตูเปิดปิดไฟฟ้ากดรีโมทได้ หรือกดจากแผงควบคุมด้านหน้าได้ค่ะ สติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบสภาพดีหายากมากนะคะ Honda Freed ในราคา 348,000 บาทเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวมาดูซีลซอกประตูฝั่งคนนั่งกันบ้างค่ะ ซีลซอกประตูฝั่งคนนั่งแผ่นเพจเดิมจากโรงงาน Honda สีเทาดำแบบนี้ค่ะ การันตีไม่มีการตอกใหม่ทำใหม่ สาดสีพ่นสีไม่มีแน่นอนค่ะ เม็ดอาร์คกลมเดิมโรงงานทุกบานประตู หัวน็อตไม่มีการไขพ่นซีลพ่นซอก คอนโซลตกแต่งเป็นสีดำตัดเทาร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆ และเดี๋ยวเราไปชมห้องเครื่องกันต่อเลยดีกว่าค่ะ ในส่วนตัวห้องเครื่องเดิมๆไม่มีคราบเยิ้มของเหลว โครงสร้างเดิมจากโรงงานทั้งแก้มซ้ายแก้มขวา รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอน และยังมาพร้อมเบรกที่เป็นระบบ ABS แล้วด้วยค่ะ รุ่นนี้ ฝากระโปรงบางๆเดิมๆ รอยเม็ดอาร์ครอยดอทต่างๆ ไม่มีการตอกใหม่ทำใหม่ค่ะ เครื่องยนต์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ iVTEC ค่ะ รถไม่มีปัญหา heat knock อย่างแน่นอน และคันนี้ค่ะ Honda Freed รุ่น 1.5e ระบบไฟฟ้ารอบคัน แทนจัดโปรโมชั่นราคาพิเศษให้เพียง 348,000 บาทเท่านั้น จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะ หากใครสนใจติดต่อมาได้ที่ 0986566400 หรือ @CAR988 หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ